อุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ส่งผลเสียหายต่อบ้านเรือน ทรัพย์สิน และเศรษฐกิจของประเทศอย่างมหาศาล แต่เพื่อให้เศรษฐกิจในอีกหลายพื้นที่ที่ไม่ได้ประสบภัย สามารถดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จึงมีนโยบายเดินหน้าจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ช่วงเทศกาลลอยกระทงในพื้นที่ที่ไม่เกิดอุทกภัยค่ะ
เพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่มีความกลับเข้าสู่ภาวะปกติพร้อมแล้ว แล้วจังหวัดยืนยันเนี่ยททท.ก็ยังสนับสนุนแล้วก็ยังอยากเชิญชวนให้ไปเที่ยวอยู่ เพราะว่าอย่างเช่นในโซนของเชียงใหม่ประเพณีลอยยี่เป็งของเขาก็ยังอยากให้คนที่ไม่ได้ประสบภาวะน้ำท่วมหรือคนที่แบบว่ามีความเครียดเนี่ยก็ยังอยากให้ไปเที่ยวอยู่ อย่างจังหวัดตากก็ยังโอเคอยู่ลอยกระทงสายหาดใหญ่อย่างนี้ยังไปได้นะคะ
กอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกัน